สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีมังกรค่ะ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ หรือหากใครผูกดวงแล้วได้ลัคนาราศีมังกรก็สามารถฟังคำทำนายในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เพื่อเตรียมรับมือวางแผนในการดำเนินชีวิตค่ะคำทำนายนี้นะคะเป็นแบบภาพรวมๆ หากใครท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอพันล้าน ติดต่อจองคิวที่ไลน์ใต้คลิปขั้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักกันนะคะ แม่หมอขอเป็นตัวแทนของชาวราศีมังกรนะ เพื่อหยิบในเรื่องของการงานเนาะเดี๋ยวแม่หมอหยิบไพ่มาก่อนนะคะ ได้ไพ่มาแล้วนะคะ การทำนายนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันนะคะคำทำนายการงานของชาวราศีมังกรค่ะ ใครที่รอตำแหน่งใหม่ งานใหม่ เพื่อนใหม่ เจ้านายใหม่นะคะ หรือหากใครตกงานอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์การได้ในเดือนนี้ เป็นงานที่เราอาจจะไม่เคยทำมาก่อน เป็นงานที่ท้าทายคุณมากๆค่ะ ดวงช่วงนี้ในเรื่องของงานนี้กำลังขึ้นเลยนะคะ อาจจะได้งานเสริมเข้ามาอีกถามว่าบอกว่าเหนื่อยแน่นอนค่ะในเดือนนี้นะแต่คุณก็จะทำได้ค่ะ ช่วงนี้คุณจะหมกมุ่นอยู่กับงานมากๆนะคะนะ เพราะว่าตอนนี้ไอเดียนะคะกำลังมานะกำลังแตกฉานเลยนะคะ คิดจะจับหยิบจับอะไรทุกอย่างจะได้งานแบบฟุกๆนะคะ หรือถ้าไม่ดีมาก่อนในเดือนนี้นะคะนะงานจะเดินหน้าไปได้สวยงามมากๆนะคะ ควรรับงานแบบเป็นจ็อบๆดีที่สุดค่ะ ถือว่าการงานคุณไปในทิศทางที่ดีนะคะ อย่าย่อท้อนะคะ อดทนค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของการเงินค่ะแม่หมอหยิบไพ่ก่อนนะคะ ว่าการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มาฟังคำทำนายการเงินของชาวราศีมังกรค่ะ สำหรับเรื่องของการเงินนะคะคุณจะมีรายได้เสริมเข้ามาหลายช่องทางมากๆนะคะ อาจจะได้มาทีละเล็กละน้อยเก็บออมผสมกันไว้นะคะ เชื่อว่ายังไงเดือนนี้นะคะ คุณจะได้เงินมามากกว่าที่ผ่านมาและคล่องตัวมากขึ้นค่ะ คุณจะมีทางออกในการหาเงินนะคะ จะมีโชคกับเพศตรงข้าม หรือเพศตรงข้ามจะให้ความช่วยเหลือเรื่องของการเงินได้ค่ะ คุณต้องหว่านเสน่ห์หน่อยนิดนึงนะคะ คุณจะได้เงินติดไม้ติดมือกับเพศตรงข้ามมาใช้อย่างแน่นอนค่ะ ใครที่นะคะนะ ทำเรื่องของการกู้ยืมนะคะ การ ทำเอกสารกู้ยืมจำนำที่ดินบ้านรถหรืออะไรก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์การได้เงินก้อนมาหมุนนะคุณมีเกณฑ์การได้เงินก้อนมาหมุนค่ะหรือหากใครอยากขายบ้านขายที่ดินขายรถนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็มีเกณฑ์การที่จะได้เงินก้อนตรงนั้นมาได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาเรามาฟังที่เรื่องของความรักกันนะคะสำหรับความรักนะของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างแม่หมอหยิบไพ่แล้วนะคะ มาฟังคำทำนายความรักชาวราศีมังกรค่ะ ดูแล้วค่ะความรักนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยค่ะสำหรับคนที่มีคู่อยู่นะเพราะว่ายังไงเขาก็อยู่กับคุณอย่างแน่นอนอาจจะทะเลาะกันบ้างนะคะไม่เข้าใจกันบ้างนะคะเดือนนี้ยังไงก็บอกได้เลยว่าเชื่อว่านะคะว่า ถึงจะทะเลาะกันบ้างยังไงคุณก็ยังขัดแย้งกัน ไม่แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะไม่ได้ทะเลาะกันใหญ่โตนะคะทุกอย่างมันอาจจะเกิดจากความคิดของเราที่เราคิดมากไปเองเนาะบางทีอาจจะ คิดเยอะคิดมากไปนะคะเลยอาจจะไปพูดทำให้เขาไม่เข้าหูกันแค่นั้นนะคะนะคุณก็ต้องใจเย็นๆเนาะนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าเอาใจเขาใส่ใจเราบ้างนะคะเวลาที่จะพูดอะไรออกไปเนาะนะเขาแค่เหนื่อยกับเรื่องของงานนิดหน่อยเท่านั้นเองแหมคุณนี่เองก็โยงไป3เรื่อง4เรื่อง8เรื่องครับโอ้ยเลยไปทำให้ทะเลาะกันได้นะคะงดนะคะอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะสำหรับคนที่มีสำหรับคนโสดค่ะจะมีคนเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บนะคะจะเป็นคนที่จะอุปถัมภ์คุณช่วยเหลือคุณได้นะในทุกๆเรื่องนะคะชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะมีเสน่ห์มากๆเลยบอกได้เลยว่าให้ระมัดระวังเรื่องรักสามเศร้านะคะเรื่องมีคนมาชอบมาแอบชอบนะคะ แก้ปัญหาที่ดีที่สุดเลยนะคะสำหรับคนมีคู่อยู่ก็ต้องหนักแน่นนะคะรักใครต้องรักเดียวใจเดียวค่ะ เดี๋ยวมาฟังคำทำนายพิเศษกันนะคะคำทำนายพิเศษเรื่องของโชคลาภ ดูซิว่าชาวราศีมังกรจะมีโชคหรือไม่ค่ะแหม ได้ไพ่ใบนี้นะคะบอกได้เลยว่าชาวราศีมังกรนั้นนะคะจะมีโชคนะโชคเล็กๆน้อยๆค่ะโชคจากการเสี่ยงโชคหรือเอาเป็นว่าในเดือนนี้จะได้โชคแบบฟุกๆแล้วกันนะคะก็ขอให้สมหวังดั่งใจนะคะ
ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนาย หากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามที่ช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์และติดตามข้อมูลข่าวสาร เพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ